นี่อาจจะเป็นคำทำนายของคุณก็ได้นะคะ เปิดใจฟังนะ มี่จะเปิดไพ่มานะคะห้าใบว่า อ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรนะคะ หลังกลางปีนี้นะคะอะขอดูไพ่ใต้สำรับนะคะ โอ้โห ปังมาก The Sun เมื่อกี้ไม่ได้เตรียมนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้เตรียมแล้วไม่รู้เลยนะคะ The Sun ขึ้นมานะคะ ความสำเร็จรออยู่ในช่วงหลังกลางปีแอบกลางเดือนนะคะ หรือปลายปีนะคะ ความสำเร็จแสงสว่างทางออกการเริ่มต้นใหม่นะคะ ความสุข ความสมหวังสิ่งที่รอคอยนะ ใครบอกไพ่ The Sun ไม่ดี ใครบอกไพ่ The Sun ไม่โอเค แต่สำหรับมี่ใครที่มาเจอคลิปนี้ ใครที่มาเจอช่องนี้อวยพรไปเลยค่ะนะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือหลังกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ ชีวิตที่งดงามรออยู่ ชีวิตที่แสงสว่างรออยู่ค่ะนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ คุณเห็นไหมว่าสิ่งดีๆรอคุณอยู่ ความโชคดีรอคุณอยู่นะคะ แสงสว่างความสำเร็จนะคะ การเริ่มต้น การเริ่มต้นใหม่นะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ขอให้เชื่อและศรัทธาในสิ่งที่คุณทำ แค่นั้นเลย ไม่ต้องสงสัยว่ามันจะดีได้อย่างไร ดวงเราพลิกได้ตลอดนะคะ ดวงเราพลิกได้ตลอด แล้ว The Sun The Death ขึ้นมา The Death ไม่ใช่ความตาย สำหรับมี่ The Death ไม่ใช่ความตาย The Death แปลว่าการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นในสิ่งที่มันจบลงแล้วค่ะ อะไรที่มันแย่ๆ มันจบลงแล้ว อะไรที่มันไม่ดี มันได้ตายไปแล้ว มันได้จบแล้ว มันคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ มันคือการเริ่มต้นใหม่นะ เป็นไพ่ที่มี่บอกเลยว่าสำหรับมี่คือไพ่อวยพร ในเมื่อในเมื่อเราเจอเรื่องที่มันแย่มาแล้ว เรื่องที่มันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเลยแล้ว มันพร้อมที่จะมีทางออก มันจะมีแสงสว่าง มันมีแสงสว่างชีวิตของคุณ มันมีแสงสว่าง เห็นไหมคะ นะคะ มันตายคืออะไรรู้ไหม ความเจ็บปวดของคุณมันได้ตายลงไปแล้วนะคะ สิ่งที่มันไม่ดีมันได้ตายลงไปแล้ว มันพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ มันพร้อมที่จะเดินทางนะคะ ไปสู่ชีวิตที่มันดีกว่าเดิม ขออีกหนึ่งใบนะคะ อ่ะ เห็นไหม ไพ่ขึ้นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ ให้ความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหกเหรียญคือไพ่ของการได้รับความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทพเทวดาและนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะ คุณเองก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ คุณมีจิตที่เมตตา คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับความช่วยเหลืออะไรที่มันเจ็บปวดมันผ่านมาแล้วค่ะ ขอให้คุณโชคดี แล้วใครที่เจอคลิปนี้นะคะ ขอให้แชร์ออกไป ขอให้มีแต่ความโชคดีเข้ามาค่ะ